พี่วันคะ verb ช่องที่หนึ่งกับ verb infinitive มันต่างกันยังไงคะ
พี่บอกเลย 2 ตัวนี้มีน้องถามมาเยอะมาก และพี่อยากจะบอกเลยว่า verb ช่องที่ 1 กับ verb infinitive จริง ๆ แล้วมันต่างกันค่ะ ต่างกันยังไงมาฟังเลยนะคะพี่วันขอเริ่มด้วยตัวแรกก่อน ชื่ออาจจะฟังยากนิดนึง verb infinitive นะฮะอาจจะฟังยากนิดนึง แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยง่ายสุดเลย verb infinitive ก็คือกริยาตัวเดิม ที่ไม่เติมแล้วก็ไม่ผัน ยกตัวอย่างเช่น verb infinitive ของคำว่า sleep ก็คือคำว่า sleep นี่แหละค่ะ อันเนี้ยถ้ามันไม่เติมไม่ผัน เราเรียกว่า verb infinitive เวลาใช้นะคะ เราจะนิยมใช้วางไว้หลังพวก will would can could นะคะเช่นจะบอกว่าฉันจะนอน เราก็จะพูดว่า I will sleep อย่างนี้ค่ะ หลังคำว่า will ต้องตามด้วย verb infinitive ก็คือตามด้วยคำว่า sleep ตรงนี้ไม่ต้องเติมไม่ต้องผัน อย่าไปเติม s อย่าไปผันเป็น verb 2 อย่าไปผันเป็น verb 3 ตอบ I will sleep ได้เลย แต่ถ้าเป็น verb ช่องที่ 1 ค่ะ verb ช่องที่ 1 นะคะ ปกติแล้วมันจะปรากฏใน present simple tense ซึ่งเราเรียนมาแบบโอ้โห เรียนมาหลายปีมาก ว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์ he she it he เขาผู้ชายหนึ่งคน she หล่อนผู้หญิงหนึ่งคน it มันหนึ่งตัว ประธานเป็น he she it ค่ะ ฟังให้ดี verb ช่องที่ 1 ต้องเติม s เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่สามารถพูดว่า she sleep นะคะ อย่างเงี้ยผิด ต้องพูดว่า she sleeps อย่างนี้ค่ะ สรุปก็คือ verb ช่องที่ 1 กับ verb infinitive บางทีเนี่ยหน้าตาคล้ายกัน แต่จริงๆแล้วต่างกันค่ะ ใครนะคะที่เพิ่งรู้ความแตกต่างระหว่าง verb ช่องที่ 1 กับ verb infinitive ก็วันนี้แหละ ให้พิมพ์คำว่าดีเข้ามาในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ